สวัสดีครับ สมชายไร่แสนสุขนะครับ วันนี้เราก็ จะมาเอาหญ้าแตงโมกันนะครับ เพราะว่า หญ้ามันเริ่มขึ้นเป็นเบี้ยแล้วนะครับ เราก็ต้องมาเอาเราถึงมาเอาหญ้ากันครับ หญ้านี้นะครับเราก็เอาครั้งเดียวนะครับ เราไม่เอาหลายครั้ง เพราะว่าฤดูนี้หญ้าก็ไม่ค่อย แรงเท่าไหร่ นะครับ ก็ให้ภรรยา มาช่วย ถากหญ้าเอาหญ้าแตงโม นะครับ การเอาหญ้าแตงโมนะครับ ก็เอาแบบไหนนะครับ เอาง่ายๆนะครับ แล้วก็จะมาดูวิธีการเอากัน เอาหญ้านะครับ เวลาเราจะเอาเฉพาะร่องกลางอย่างนี้นะครับ นี่ครับร่องกลาง จะเป็นร่องกลางอย่างนี้นะครับ เราก็ถากเอาเฉพาะบริเวณอย่างนี้นะครับ เอาหญ้าเสียหญ้านะครับ บนข้างถ้าเป็นบนบริเวณข้างคูอย่างนั้นนะครับ บริเวณข้างร่องอย่างนี้นะครับนี่ เป็นร่องไปนะครับ แต่ข้างร่องอย่างนี้เราก็จะเอารถไถ ขึ้นเอาเลยนะครับ นี่คือจะเอาง่ายๆนะครับ เราไม่ต้องไปเอาทั้งหมดนะครับ เราเอาเฉพาะร่องกลางก็พอนะครับ เอาง่ายและได้เร็วนะครับ ถ้าเราถากเอาทั้งหมดมันก็ไม่ไหวนะครับ เหนื่อยก็ อาจจะไม่ทันก็ได้นะครับ อาจจะ เอาไม่เสร็จ เพราะหญ้ามันเยอะ มันจะเร็ว เราถึงให้เอาเฉพาะตรงกลางร่องก็พอ นอกนั้นเราก็จะใช้รถไถ ไถขึ้นเอาเลย ไถเอาเลยนะครับ ถ้าคนมีรถไถใหญ่ก็ตีเอานะครับ หรือไถขึ้นเอาส่วนมากเขานิยมไถขึ้นเอานะครับ หรือไถขึ้นร่องบนอย่างนี้เลยนะครับ ไถเอาคือโดย กำจัดหญ้าไปในตัวนะครับ เราเฉพาะตรงที่ร่อง กลางอย่างนี้นะครับ แต่เอาต้องเอาหญ้านะครับ การเอาหญ้านะครับ ต้องเอาก่อนที่ต้นแตงเขาจะคานหรือเดินนะครับ แต่ถ้าต้นแตงคานเดิน แล้วก็จะเอายากนะครับ บางทีต้นแตงเดินไปแล้ว เราไปถากมันก็จะเจอเครือ แตงนะครับ จะทำให้ยอดแตงเราเสียหายได้นะครับ แล้วก็เราเอายากด้วยนะครับ เราต้องระวังยอดของเขาด้วย ถ้าอย่างนี้เราเอาเฉพาะตรงที่ตามร่องอย่างนี้เลยนะครับ ดู เราไม่ได้เอาเยอะนะครับ เอาแค่ตรงนี้ง่าย ๆนะครับ คนไหนที่ถามมาหญ้าเยอะไหมไม่ได้ใส่ผ้ายางคลุมก็มีหญ้าเหมือนกันนะครับ แต่ก็จะเอาง่ายนะครับ จะเอาง่ายถ้าเอาอย่างที่ผมแนะนำไป แต่ถ้าว่าผ้ายางคลุมมีหญ้าไหม ก็มีเหมือนกันครับ เพราะว่า มันจะมีขอบข้างตรงอย่างนี้นะครับ ตรงที่ผ้ายางไม่ถึง ถ้าเราไม่เอามันก็จะยากขึ้นคุมแตงโมเช่นกันนะครับ เราถึง มันก็พอๆกันนะครับ มันการกำจัดหญ้าเราเอาแบบประหยัดเราดีกว่านะครับ เราจะเอาอย่างนี้ประหยัดต้นทุนกว่านะครับ ไม่ต้องไปเปลืองผ้าเงินซื้อผ้ายางไม่ต้อง แค่เราใช้แรงงาน คนนะครับ เอาครั้งเดียว จบแล้วนะครับ ต้องเอาก่อนต้นแตงจะเดินนะครับ นี่ครับเหมือนที่ผมกำลังเอาอยู่นะครับแฟนเป็นคนถากหญ้าอยู่ นะครับ อันนี้พอดีบังเอิญหญ้าต้นแตงเรายังไม่ได้ตัดยอดนะครับ เพราะว่าหญ้ามันขึ้นเร็วมาก เพราะว่า แตงมันช้านะครับ มันติดหนาวอยู่นะครับ ติดอากาศเย็นแตงไม่ค่อยอยากจะเดิน แต่เดี๋ยวนี้เขาได้ ยอดมันดีแล้วนะครับ ตอนนี้ ใบก็เริ่มเปลี่ยน ก็อีกไม่กี่วันก็จะถึงเวลาตัดยอดแล้วนะครับ อีกแค่2 วัน 3 วันนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ก็เราจะมาตัดยอดกัน ตอนนี้เรารีบมาเอาหญ้าก่อน เพราะว่า เราต้องเอาก่อนที่เราจะตัดยอด เพราะว่าเราตัดยอดนะครับ ถ้าเราตัดยอด 2-3 วัน ต้นแตงเขาก็จะเดินทันทีนะครับ ตัดยอดได้3 วันแตงก็จะเดิน เราถึงรีบมาเอา หญ้ากันนะครับ เอาง่ายๆนะครับ แล้วก็ดูแลง่ายๆต้นแตงโดยที่ ไม่ต้องยุ่งยากเลยนะครับ ถ้าเราเอาต้นแตงเราก็อย่าไปเอาต้นโต เราต้องเอาต้นเล็กๆอย่างนี้นะครับ จะง่าย แล้วก็ต้นหญ้าเล็กๆก็เอาง่ายด้วยนะครับ ถ้าเราเอาต้นหญ้าต้นโตเกินไปก็เอายากนะครับ ต้นเล็กๆนี่เราถูๆถากๆเอาก็ เขาก็ตายแล้วนะครับ ถ้าเราทำเยอะจริงๆเราไม่ทันเราก็ต้องจ้างพนักงานนะครับอันนี้ผมทำไม่เยอะนะครับนิดๆหน่อยก็ทำเองไปเรื่อยๆนะครับ ได้วันละนิดวันละหน่อยนะครับ ตรงไหนที่มันติดอย่างนี้นะครับ ติดต้นอย่างนี้เราก็ใช้มือนะครับ ถอนนะครับ ต้นหญ้านะครับ ถอนเอา อันนี้ก็ เราตรงนู้นเราเอาเรียบร้อยแล้วนะครับ ฝั่งทางนู้นนะครับ เราเอามาได้หลายแถวแล้ว10 กว่าแถวแล้วนะครับ แต่ฝั่งทางนี้ก็เรา ยังไม่ได้เอาหญ้านะครับ ยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ นี่ครับที่ยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ จะมีหญ้าขึ้นเล็กๆนะครับ เห็นไหมครับ ต้นหญ้าเล็กๆขึ้นเต็มเลยนะครับนี่ เห็นไหมครับ แต่ต้น ที่เราเอาแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะไม่มีต้นหญ้านะครับ เราถากไปเรียบร้อยแล้วอาจจะมีที่ยังไม่เหี่ยวก็อาจจะมองเห็นเขียวๆบ้าง แต่ถ้าเราถากไปแล้วก็เหี่ยวตายนะครับ การเอาหญ้านะครับ เอาง่ายๆอย่างนี้นะเอาแตงโมนะครับ บางคนถามมาว่า ไม่ใช้พยางคุมนี่มีหญ้าไหมก็มีปกตินะครับมันก็มีเป็นเรื่องปกตินะครับ แต่ผ้ายางคลุมมันก็จะสิ้นเปลืองเรานะครับ แต่ให้ผมว่าอันไหนดี นะครับ กับผ้ายางคลุมกับไม่ผ้ายางคลุมอันไหนดี ผมขอเรียกเอาแบบไม่ผ้ายางคลุมนะครับ ผมว่าดีกว่า ประหยัดต้นทุนแตงก็ การให้ผลผลิตก็เท่าๆกันนะครับ แตงโมหนึ่งต้นก็ให้ลูกหนึ่งต้นลูกสองลูกเท่าๆกันนะครับผ้ายางก็เหมือนกันนะครับ ก็ให้แค่นั้นนะครับ ลูกแตงโมก็ใหญ่ไม่เกินกันนะครับ ก็เท่าๆกันนะครับ อันไหนที่อุดมสมบูรณ์หน่อย ถึงไม่ผ้ายางคลุมเขาก็ให้ลูกใหญ่นะครับ อันไหนผ้ายางคลุมนะครับ อันไหนที่ไม่สมบูรณ์มันก็ให้ลูกเล็กเหมือนเดิมนะครับ ผมถึงไม่ใช้ผ้ายางคลุม ผมถึงใช้เอานี่เพราะว่าผมทำมาทุกอย่างแล้วนะครับ ผ้ายางคลุม ไม่ผ้ายางคลุมผมก็ ทำมาหมดแล้ว ผมถึงอยากจะให้เพื่อนๆแนะนำเพื่อนๆนะครับ ไม่ต้องใช้ ผ้ายางคลุมนะครับ ให้ใช้สายน้ำหยดดึงเอาเลยแต่ เราต้องเป็นทำเป็นร่องๆเหมือนผมร่องเล็กๆเห็นไหมครับมันจะเป็นร่องของมันอยู่กลางๆร่องนะครับ มันจะมีเวลาน้ำหยดลงไป มันก็จะไม่ไหลออกข้างนะครับ มันจะไหลลงทางตรงเลยนะครับ เวลาต้นเล็กนะครับ เราไม่ต้องให้น้ำบ่อยนะครับ 4-5 วันให้น้ำหนึ่งครั้ง 4-5 วันให้น้ำหนึ่งครั้งนะครับ หรือถ้าดินชื้นอยู่เราก็ไม่ต้องให้นะครับ เราก็รอดู เพราะว่าถ้าเราให้บ่อย ดินเขาก็จะแน่นนะครับ อาจจะทำให้แตงโมไม่ค่อยงาม เวลาต้องแตงโมเราต้องการน้ำ จริงๆนะครับ เราก็น้ำก็จะไหลออกข้างหมด เพราะว่าดินมันแน่นนะครับ เราถึง ให้เอาไม่ต้องเอาบ่อยครั้งต้นเล็กๆนะครับ เวลาเราจะให้น้ำจริงๆ ต้นโตช่วงระยะให้ลูกนะครับ เราก็ต้องให้ วันละครั้งวันละครั้งหรือ2 วัน วันละ2 ครั้งนะครับ เช้าเย็นเช้าเย็นให้น้ำนะครับแตงโมนะครับ นี่นะครับ แค่นี้นะครับ แล้วก็แนะนำให้เพื่อนๆดูแค่ พอความมีความรู้นะครับ นิดๆหน่อยๆนะครับ ไม่หรือไม่เอาทำตามเราก็ได้นะครับ ตามถนัดนะครับ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ